ดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ อ่ะถังน้ำจะไปส่งไหนเนาะนะคะ
ส่งถังนะครับ
เขาจะไปส่งไหนคะนี่
ไปหมด
อ๋อ
ไม่
จะไปส่งที่ไหนคะ
นายฤทธิ์เสื้อคมตา
ตามไปเร็ว
อ๋อนายนายฤทธิ์เสือคมตา
อ๋อนึกว่าสั่งทั้งคัน
คิดว่าส่งหมดทั้งคันรถ
สั่งทั้งคันนั่นแหละ
ตกใจหมดเลยนะ
ใช่
ใบละเท่าไหร่เนาะ
โอ้ถ้าเป็นแบบสีแบบนั้นนะหกพันแปดแล้วนะอันสีเขียวนี่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แม่ซื้ออันที่เป็น
สีขาวๆนูนๆใช่ไหมเออของค่อยก็แพงเหมือนกัน
ใจนะ
ของค่อย
ถามได้หรือเปล่า
ของค่อยห้าพันลิตร
ไม่ได้เนาะฮะ
ก็แพงเหมือนกัน
เขาออกใบมาแล้วทำไงต่อมันจันทร์
อะไรใบอะไร
ใบเนี่ยแหละครับ
ได้เลยเอ่ย
ที่เขามาหา
อ๋อ
รถเด้อรถเด้อ
ไม้เหรอ
ไม้อ่ะเขาบอก
รอดูรอดูวันจันทร์
เขาออกใบแล้ว
ออกออกแล้วก็รอดูวันจันทร์
เขาบอกวันจันทร์นะ
ก็ยังไม่รู้ครับ
เขาบอกหมายเรียกอะไรอะเนาะ
ของของใครแล้วหมอหนุ่ม
ของของพี่นี่เนาะของพี่โพธิใช่ไหม เราก็ไม่รู้ไงต่อเนาะ
ยังไม่รู้เลย
เพราะเมื่อกี้เขาออกข่าวดังแล้วครับว่าเขาโชว์ใบเกี่ยวกับใบใบใบนั่นนะเนาะ
ช่องหมุน
อ่าช่องพี่นายอะเนาะว่าเขาออกใบเชิญเชิญวันจันทร์แล้ว ครับ ใบหมายอะเรียกหมายหมายใช่ไหม
ออกแล้วเหรอ
ไม้ไม้
ครับออกออกเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่าวันจันทร์หมายมาถึงแต่ว่าไม่รู้ว่า
จ้ะ
วันไหนไป ไม่รู้ไม่รู้อันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
รอดูรอดู
เราดูกัน
ครับ
ให้มีมาจริงก่อน
ครับครับแต่ว่าเขาโชว์ใบเรียบร้อยแล้วในในในสื่อแล้ว
อ๋อ
โชว์ใบหมายเรียกแล้ว
โชว์ใบหมาย
เป็นเป็นใบ
เรียกแล้วนะ
ของ
จ้าจ้า
เขียวขาวนะ
หลีกทางเขาจะ
กระดาษ เอ สี่
หมอหนุ่ม
ครับ
รถจะออก
อ๋อครับครับครับ
โอ้ยหยังร่องมีงางๆแถว
ถ้าใครดูก็มันจะแน่นอนครับเป็นกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมา
เอาห้องดูบ้องห้อง
ตัวอักษร
ตั้งตากทั้งอยู่ถนนตั้งตากเดียว
ของสำนักงานสำนักงานตำรวจนะ
นะก็ไปที่โรงพักเลยครับไปโรงพักเลย ก็ที่นายโพว่าเขาบอกจะมาวันจันทร์ใช่ไหมหมายครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ายังไงต่อเนาะ แล้วคนนั้นก็คือคนที่ไม่ได้มาเกี่ยวกับหวยใช่ไหม
สั้นๆนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เราก็เลยงงว่าคนนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ว่าเขาแล้วขออนุญาตเขาแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
ก็รู้
รอดูความชัดเจน
มีวันจันทร์แล้วกัน
จันทร์เนาะ
ครับครับ
พรุ่งนี้เอ้ยอีกสองวัน
วันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่ถ้ามันมันมีมาจริงก็คงจะต้องติดต่อกัน
ครับ
เนาะตามนั้น
ตามนั้นครับ
ผมก็ยังไม่รู้เลย
ตามนั้นตามนั้น
เห็นขึ้นไลฟ์สดมีแต่คอมเมนต์มา
หมอแสดงว่าหมอหนุ่มเข้าไปดูเหรอว่า
เขาไปดูนะครับเขาโชว์ใบเลยครับ
อ๋อ
โชว์ใบที่สำนักงานตำรวจเลยนะที่สถานีตำรวจนะว่าออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ แล้วก็โชว์ให้เห็นเลย ว่าหมายจะมาวันจันทร์ ครับแล้วก็โชว์กระดาษที่เขาบันทึกเอ่อเขาเรียกจะไปแจ้งความใช่ไหม แล้วก็ออกให้เลยประมาณนะ
เขาไปแจ้งที่ไหนรู้ไหม
เอ่อน่าจะเป็นสนแถวๆเราเนี่ยนะ น่าจะ เข้าถ้าอยากจะเห็นก็อันนี้พูดได้หรือไม่ นั่นแหละครับ
ไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูรอดู
ค่ะ
เราดูดีกว่านะ
รอดูนะครับ
รอดูนะคะ
ครับเราดูโอเคครับก็เอาใจช่วยนะครับเออมีอะไรก็เคลียร์กันหรือว่ายังไงก็แต่ก็ว่าไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เราดูครับ
ค่ะ ลุงอยู่ในบ้านบอกน้องหนุ่ม น้องหนุ่มคะ
อ่ะ
ลุงอยู่ในบ้านบอกหรือว่าลุงออกไปไหนแล้ว
น่าจะอยู่นั่น
อ๋อลุงยังไม่ได้ไปไหนเนาะ
รถอยู่ ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวแล้วค่อยๆก็ว่ากันไปนะ
นี่นะคะ ค่ะ
รถนะครับ
ลุงก็อยู่ในบ้านนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เพิ่งจะมานะคะ อ้าวสาวปานเมื่อนี้ขึ้นมาแต่เช้า
วันนี้วันเสาร์
อ๋อวันเสาร์ อ๋อมีพี่เลี้ยงเด็กแล้ว
จ้ามีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงแล้วก็เลยมาแต่เช้าเนาะ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดบ่ เขาว่าเห็ดออกหลายเด้อเห็ดละโงกเห็ดไข่
ไปเก็บไหม
ข่อยก็อยากไปคือกันล่ะข่อยเมื่อย ขึ้นเขาไปไหมล่ะ
ไม่ขึ้นเขาไม่ได้หรอกที่รัก
เอาเข้าร่มกันแล้วคุณหนุ่มๆจากที่แบบว่ายืนตากแดดคุยกันนะคะ ค่ะ เราก็กลับไปที่ร้านเหมือนเดิมนะคะเพิ่งจะมาถึงนะคะ เพิ่งจะมาถึง ค่ะวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ แต่ยายละยังไม่ได้ย่างลูกชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีกล้วยนะคะ กล้วยสามเครือนะสี่เครือนะคะ วันนี้ก็จะมีกล้วยแล้วก็มี มีผักนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ ผักนี้คงจะเอามา ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ผักสวยงามมากนะคะ เก็บตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ผักเก็บที่หลังบ้านเองอ๋อแม่บ้านบ่าวหอมถามอยู่นะคะว่า เก็บผักมาให้หน่อยนะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดๆสวยงามมากเลยนะคะ ก็มีมะละกอนะคะ เอามาไว้ตำกินมื้อเที่ยงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ